มาเล่นปูนอีกคือเก่าจ้า ตอนนี้กำลังซัดผิวแรกอยู่เด้อจ้ะ เข้าปูนฐานพระ 99 นิ้วเนาะจ้ะ หลังจากที่เฮาโยงชนวนเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเข้าปูนผิวแรกแล้วเนาะจ้ะ เล่นปูนกันอยู่เบิดมื้อเนาะจ้ะ ซอยกันคนละไม้ละมือคือเก่า แบ่งหน้าที่กัน ฟ้าวเฮ็ด เพราะว่าปูนปลาสเตอร์ของเฮาเนี่ยมันจะแข็งไวเนาะจ้ะ ฟ้าวลูบให้ทัน เฮาผสมปูนไว้แล้ว เฮาก็ต้องฟ้าวใส่ปูนให้ทัน ให้บ่ต้องเสียของเนาะจ้ะ หลังจากเฮาลูบเรียบร้อยแล้ว ทับเส้นชนวนเรียบร้อยหมดแล้ว เฮาก็มาเข้าลวดต่อจ้ะ เหล็กที่เฮาใส่ก็ประมาณสี่หุ่นเนาะจ้ะ ใส่กับลวดมัด มัดเส้นเหล็กยึดติดกันกับชิ้นงานเนาะจ้ะ เฮาจะสานไปจนกว่าจะทั่วทั้งชิ้นงานเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็จะเริ่มทับปอกแล้ว ทับปอกนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะ ทับปอกชิ้นงาน ก็เอาน้ำปูนซัดคือเก่าจ้ะ ซัดให้เข้ากับเหล็กเนาะจ้ะ ทับเหล็กเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง พอปูนเริ่มแข็งแล้ว เฮาก็จะลูบชิ้นงานให้ผิวงานเสมอกันคือเก่าจ้ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ในขั้นตอนนี้เนาะจ้ะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานสู่ผู้สู่คนได้จ้า สวัสดีค่ะ